สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าทำเนียบขาวของสหรัฐอเมริกาปฏิเสธไม่ให้ช่างภาพของสำนักข่าว เอ พี และผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวรอยเตอร์ ฮัฟโพสต์ และสำนักพิมพ์เยอรมนี เดอะทาเกสปีเกล เข้าทำข่าวการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรกของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตามนโยบายใหม่ของรัฐบาลเกี่ยวกับการรายงานข่าวของสื่อ ขณะที่ผู้สื่อข่าวจาก เอ บี ซี และ Newsmax รวมถึงผู้สื่อข่าวจาก Axios และ Blaze Bloomberg News และ เอ็น พี อาร์ ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมทำข่าวในทำเนียบขาวได้ ทั้งนี้สมาคมผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบขาวเป็นผู้ประสานงานการหมุนเวียนกลุ่มผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบขาวมาโดยตลอด ทางด้านสำนักข่าว เอ พี สำนักข่าวบลูมเบิร์ก และสำนักข่าวรอยเตอร์ ซึ่งเป็นสมาชิกถาวรของกลุ่มผู้สื่อข่าวทำเนียบขาว ได้ออกแถลงการร่วมกันเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพื่อตอบโต้นโยบายใหม่ของรัฐบาลทรัมป์